ฮะ
เพียบไปหมด
อะไร
สนุกปลาดินปลาช่อน
อ๋อ กี่โมงพี่เนี่ย
กลางคืนเนี่ย
6 โมงนี่หว่า เฮ้ยชุบไอ้ยา ไอ้ยา
อ๋อมันนั่ง
เจอ นะสวัสดีครับพี่อีกที
ดีครับ
แล้วครับ
นั่งท้ายอย่างนี้เนี่ย
ฮะ โอ้โห สุดยอดบรรยากาศเลย
เร็วเว้ยเรือไปเร็วเว้ย
มีพี่อุ้ย ลากเรือให้ครับตอนนี้ ไปปากซอย บรรยากาศ ด้านหลัง ปิดไฟดูมั่งมืดตืดมืดตืด มืดตืด ข้างบนคือแสงจันทร์นะ โอ้โหบรรยากาศ ฮะไหลเองใช่ไหม ลองให้ดีหน่อยนะมันไหล <coughs> รถมาแล้ว เย้ย รถกระบะวิ่งผ่านไป ตอนนี้กำลังจะพายกลับนะครับอยู่ออกจากซอยสายใหญ่แล้ว มืดตึบ ไฟฉายก็ดันเสียจะได้ ตอนนี้ พายได้สบายแล้วครับ เทคนิคพายแล้วก็งัด ฮะโอเคพาย แล้วก็งัดขึ้นมา เลยค่อนข้างตรง เดี๋ยวนะยังอีกไกลแค่กว่าถึงบ้าน เอาใจแช่งด้วยกันครับ อันนี้เขากำลังสูบน้ำออกนะฮะควันท่วมเลย ควันเต็มไปหมด อย่างกับไฟไหม้ ตอนนี้อยู่หน้าจันเกษมนะฮะนี่เราจะผ่านหน้าจันเกษม ตอนนี้ถึงสี่แยกรัชดานะครับ กล้องตัวนี้ ถ่ายหมดไปแล้ว ไอ้ตัวมาถ่ายแทน ตะกี้มีเรื่องตื่นเต้นด้วย เสียงมันเป็นตูมเบ้อเร่อมันโดดน้ำเลยโอ้โหพายจ้ำกระจาย นะฮะ อะไรไม่รู้กลัวไว้ก่อน โอเค บรรยากาศดีเหลือเกิน โอเค ด้านหลังนะฮะนี่พายมา โอเคครับ พายกลับบ้านกันต่อ ครับ ตรงนี้ฮะ ตรงไปด้านนู้นนะฮะหรือด้าน อีสานไม่ลึกครับ ฮะก็พอเดินได้อย่างเงี้ยครับ อ่ะฮะเนี่ยเดินอย่างเงี้ยตลอดเส้นนะครับ แต่ถ้าเกิดตรงอ๋อเดี๋ยวผมเลี้ยวขวาเนี่ยครับ ฮะ อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับไม่เห็นเลยฮะ ครับ ก็เป็นการพูดคุยนิดหน่อยนะ กับผู้ประสบภัยด้วยกัน เหนื่อยมาก ตรงแยกรัชดาแล้วนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปลาดพร้าวกลับบ้าน ฮะ โอเค สภาพเป็นอย่างนี้นะฮะ จุดจอดรถไฟฟ้านะฮะ สถานีลาดพร้าว รอบ โอเค มันไม่เห็นใจคนเดินนะสองคันนั้นตะบี้ตะบันเหยียบแหลกนะฮะ คนแล้วตัวแทบปลิวเลยนะ ยังมีร้านอาหารตรงนี้เปิดตามปกตินะครับ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมแล้วก็ตาม ใกล้ถึงบ้านแล้ว โอ้